สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พวกเรา สี่ศูนย์เจ็ด เค จี มีกล่องปริศนามาให้พ่อครัวประจำกลุ่มเราทำนะครับ คือไอวิทย์วันนี้อยู่กับผมบาส ผมไปแอบสั่งมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในอ่ะมันเป็นอะไร และวิทย์มันจะทำเมนูอะไรให้เราทาน ไปเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนดีกว่า ให้เพื่อนๆดูก่อนก่อนที่ให้มันดู โอเคอะมาดูดีกว่า อาจจะไม่แปลกสำหรับคนบางคนที่เคยเห็นแล้ว พอดีผมมีโอกาสก็เลยซื้อ ซื้อมาให้มันลองทำดู เห็นมันชอบทำเมนูอะไรแปลกๆ เคลียร์พื้นที่ก่อน เอาฝากล่องขาวๆมาหน่อย นี่อ่ะให้ทายก่อนอะไรเนี่ย อืม ดูแค่ตรงนี้ รับรอง วันนี้ทีเด็ด ดู ว่าเขาจะทำเมนูอะไรให้เรากิน อืมพ่อครัวประจำกลุ่มเขาจะนึกเมนูออกหรือเปล่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ที่ผมสั่งมาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่งฟรีนะ แต่ผมไม่ได้บอกนะว่าซื้อที่ไหน เพื่อนๆลองไปหาดูตามเว็บไซต์ น้ำหนัก สิบสาม กิโล บวกลบคูณหารกันเอาเองว่าตกกิโลเท่าไหร่ อันนี้ส่งมาเมื่อตอนบ่ายๆตอนแล้วเราก็ทิ้งกันไว้ตอนนี้มันได้ มันจะคือเราจะมาทำตอนเย็นอ่ะให้มันละลายเพราะเขาฟิตแข็งมา โหยากเนี่ย คนถามกูมีมีดทำไมไม่ใช้มึงจะดึงทำไม ก็นั่นเด็กกูจะดึงทำไม ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเพื่อน อืม เฮ้ย มาเป็นหัวเดี๋ยวไปทำเป๋า เราไปทำเป๋าตังกันเนี่ย มันเป็นหัว นี่ ไปเดี๋ยวเราให้ เชฟประจำกลุ่มเรามาดูหน่อยทำเมนูอะไรดี อ่าวันนี้ จัดมาให้แล้วเพื่อนเอาไงดีเมนู
โอ้โหย มาเป็นตัว
เคยทำปะเนี่ย
ไม่เคยอ่ะ
อ๋อเคยกินใช่ไหมเอ้า ยังไม่ให้กินเมาซะแล้ว
ยังยัง ทำอะไรกินเนี่ย
โอ้โหแล้วแต่แล้วแต่เพื่อนเลยแต่รู้สึกว่าเราต้องไปละลายน้ำก่อนนะมันแข็งมากเลยตอนนี้
โอ้โหย แข่งขนาดนี้ให้ทำอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวไปละลายน้ำเนี่ยรออะไรอ่ะ ไม่ต้องดึงออกมาดีกว่าเอาคิด
อุ้ยเอาไว้งี้ก่อนเลยนะ
เอาตรงไหน
โอ้โหฟันโคตรคมเลย
อืมดูเพื่อน เพื่อนดูเลย
นี่นี่เข้หรืองูครับเนี่ยขด
อืม เป๊กเป๊กเป๊ก ใครที่อยากกินก็ลองหากันดูทางอินเทอร์เน็ตนะครับมีขายอยู่ เดี๋ยววันนี้เรามาให้เพื่อนทำเอาเมนูอะไร ที่คิดได้ กินไม่หมดหรอกเดี๋ยวเราแบ่งแบ่งหางกับตัวออกอะ
น่าจะน่า น่าจะต้องแบ่ง หางเก็บไว้ทำเมนูอื่นดีกว่า
หางทำไมไม่ทำเมนูอื่น
เมนูอะไรหางเอาไว้ก่อนเดี๋ยวตัวตัวบาร์บีคิวไหม
ตัวบาร์บีคิว
ย่างบาร์บีคิวดีกว่าไหม
ตั้งเตาย่างอะ
เออเขาหั่นกันเราไม่มีเตาหั่นแล้วเราย่างบาร์บีคิวมันเลย
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ทำดีกว่า
เออ
เดี๋ยวเอาไอ้เข้ไปละลายน้ำแป๊บนึงสงสัยจากน้ำมานานฟิตแข็งมาเลย โอเค
ดึงไม่ออกเลย
ดึงไม่ออกกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อมันเสีย อุ้ยใหญ่อยู่เนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ teaser ให้ดูว่าตัวมันยาวขนาดไหนเดี๋ยว จากเมื่อกี้ที่อยู่ในบ้านมันมันแข็งเราเลยมา ละลายน้ำหน่อยให้น้ำแข็งอะมันละลายออกไป คือการวิธีการคือเอาไอ้เข้ใส่ไปในลังโฟมนะ แล้วก็เปิดน้ำให้มันโบไป นี่มาเดี๋ยวเรามาหั่นแบ่งเป็นส่วนๆก่อนนะพอเรากินไม่หมดเดี๋ยววันนี้เราจะกินแค่
ส่วนตัว
ส่วนไหน
ตัว
ส่วนตัว
ส่วนตัว แล้วหัวเหรอครับ
แล้วก็ขาฮะ
หัว
หัวเดี๋ยวต้มยำเลยนะ
โอ้ยไม่ใช่หัวปลา
หัว
<laughs> เดี๋ยวดู
แหม
พี่อีกเราทำดีกว่า
หัวผมก็เก็บไว้จะอุ้ยโห
อุ้ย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 
เอาอะไรออกก่อน
ว่ามันดิ้น
ทำไงไม่รู้ว่าไม่เคยทำอ่ะ
อ่ะไม่ทำลองทำลองทำนี่
มาต่อกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็ อันนี้เป็นขั้นตอนการตัดขาตัดแขนนะ วันนี้เราจะ มีการแบ่งไว้บางส่วนเอาไว้ทำเมนูต่อไปนะครับ แล้วก็ ชี้แจงนิดนึงนะครับ ก็ไม่อยากให้ดราม่ากันนะครับ เพราะทุกวันนี้เนื้อจระเข้ก็ เป็นที่
เสร็จกินแล้ว
รับประทานกันทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ตามร้านอาหารเอ่ยนะครับ ตามบ้านเอ่ยนะครับ ก็
มันมันจะออกไหน
หาซื้อได้ครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ
ต้อง
เพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้เชือดเองนะครับ
เอาขาก่อน เดี๋ยวเหลือได้ตัวเหลือ
เราซื้อผ่านร้านนะครับ ที่เขาได้รับอนุญาตแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นงดดราม่านะครับผม
กัปตัน
โอเค
มาวางสับหาง
เย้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 
ไปครับ สี่ศูนย์เจ็ด เค จี Junior วันนี้
สวัสดีครับวันนี้ผมสี่ตัวเจ็ดเจีย
อ่ะ
นะผมก็ นี่คือมือของจระเข้นี่เห็นไหมมันก็จะมีหนังนี้นี่ก็หัวของจระเข้ แล้วเราเอามือไว้ในน้ำ
นะประมาณนี้ป่ะ
เอาไว้ในน้ำนะพี่ฟัด
เตาเราเล็กอ่ะมันจะเลยเตาป่ะวะ
ไม่เลยไม่เลยวันละ
หัวแล้วหัวมันจะสุกกับลิ้นมันอยู่ข้างล่างเลย
จะเอาหัวด้วยวันนี้
อ้าวลิ้นมันกินได้นี่
ก็แบ่งไปเลยเอาออก
หนูไม่กินลิ้นหรอกผมกินตัว
สับคอนะ
สับสูงหน่อยป่ะหรือแค่นั้นได้
แล้วหัวล่ะ
อืมกูว่ามันน่าจะ
หัว
น่าจะได้ตรงนี้แหละ
อ่า
พี่พี่อีกแล้วหัวล่ะ หัว พี่อีกแล้วหัว
อ่าโอเคแล้ววันนี้เราก็ ให้พี่อิกเราแปลงร่างจระเข้เรียบร้อยเป็น
เป็นชิ้นส่วน
ตอนนี้เป็นสองส่วนแล้วส่วนขาส่วนหางเราได้เอาไปแช่เดี๋ยวเราเก็บไว้ทำเมนูต่อไปใน อี พี ต่อไป
เรายังไม่บอกว่าเราจะทำอะไร
ใช่เรายังไม่บอกว่าทำอะไรเดี๋ยววันนี้เราจะมา ย่าง
หัน
หรือหันบาร์บีคิวไม่หันดีกว่าเราไม่มีที่หมุน
เออย่างบาร์บีคิว
เราเราต้องย่างบาร์บีคิวย่างบาร์บีคิวโอเคป่ะโอเค
เออ
โอเคแต่ว่า
โอเคเดี๋ยวไปดูตอนหมักเลย
หมวกโคตรหนัก
ย่างบาร์บีคิววันนี้ก็จะมี
พี่ถือหมวกถือหัวไหม
กระเทียมพริกไทย
ซอสหอยนางรม
แต่เราจะแล้วก็ซอสหอยนางรมแล้วก็เราก็จะเพิ่มเผ็ดหน่อยคือ
พริกผงมาล่า
พริกผงหม่าล่าไปดับกลิ่น มันจะมีกลิ่นนะน่าจะมีกลิ่นนะ
อืม ไม่รู้นะแต่นี่ก็เหมือนไม่ค่อยได้กลิ่นเท่าไหร่นะ
อืมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันตอนย่างขออนุญาตไปก่อเตา ไปเจอกันหน้าเตาก่อเตา
สักครู่
อุ้ย
เรา
เรา
อันดับแรกนี่ก็จุดไฟเพื่อเอากระดาษทิชชู่มาเป็นเพลิง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
แล้วก็ค่อยใส่ถ่าน เราให้ให้มันไหม้กระดาษทิชชู่
มันต้องใส่ไปด้วยเว้ย
โอเค
มันนั้นมันก็ไหม้แต่กระดาษทิชชู่
โอเคเหมือนที่เราบอกไว้ตอนทีแรกนะครับ
มาขายก่อน
ว่ามีอะไรบ้างของหมักเรามีกระเทียมปั่น คือเราซื้อกระเทียมมาเนี่ยแหละแล้วเอามาปั่น แล้วก็มีซอสหอย ซอสหอยนางรม เราซื้อแบบกัลลอนเลยเขาใช้เยอะ แล้วก็พริกไทยป่นกับข้าวแล้วก็
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวตอนนี้เราได้ผสมลงไปแล้วนี่ ใช้ใช้เยอะใช้เยอะอยู่แล้วเดี๋ยวใช้เราใช้มือขยับ
ใส่ปลาร้าไหม
เฮ้ยไม่เกี่ยว
ไม่ใส่ ไม่เอาไม่เอา อ่าเดี๋ยว
อ่ะครับด้านหมดมา
ให้พี่เขาเคลียร์
ร้อน
ทีมงานเราก็ก่อไฟอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวเราก็จะไปล้างมือ ให้พี่ล้างมือก่อน
นี่ผงมาล่าใส่ไหม
วันนี้แค่
เพิ่มความเผ็ดเพิ่มความเผ็ด
ว่าไง แกตาย
เพิ่มความเผ็ดด้วยผงหม่าล่า
ตกใจหมดเลยแค่ง่ะ
เก่งอ่ะ
ฉุนฉุน
จับจมูกไอ้แค่พ่อ
กลิ่นต้องแรง
ปะโถ
เพิ่มความเผ็ดด้วย
พริกผงมาล่า
พริกผงหม่าล่า
เอาใส่ไป
ระวังนะเดี๋ยวมันร้อนต้องปั่น
เยอะป่ะ
เฮ้ยอย่าเป่าอย่าเป่า
ไว้ก่อน
เยอะไหม
ไม่รู้อ่ะพอพอพอเดี๋ยวเผ็ดปะวะ
พอสมควร
แต่ร้อน แต่ว่าผมขอไม่กินเถอะเผ็ดขนาดเนี้ย
เผ็ดไหมไม่เผ็ด
ผมชอบเผ็ดผมชอบ
เฮ้ยหอมแล้ว
อืมกลิ่นโคตรแรง
กินแรง
เฮ้ยใส่อีกหน่อยวะเฮียมันมันเหมือนไม่เผ็ดเลยวะ
ใส่ไปหน่อย ถ้าคนไหนชอบเผ็ดก็เพิ่มเผ็ดไปเยอะๆนะครับ เราจะมีเพจครัวอีกอยครับกำลังทำอยู่
โอเคเดี๋ยวเอาที่พักมาใส่เลย
คนคนให้เข้ากัน แต่กระเทียมนี่ปั่นยิ่งละเอียดยิ่งดีนะ
หรือหอมละ
ปั่นทั้งเปลือก
ปลาทั้งเปลือกหอมกว่า
โอเค
อ๋อเดี๋ยวรอตอนหมักเลย
เดี๋ยวเรา เราไปดูตอนหมักเลยดีกว่า
มา
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
แตกหนึ่งครับ
มือล้างแล้วนะ
แตกหนึ่ง
โลมเข้าไป
เราเราเราก็ไม่เป็นหรอกทำแม่งไปมั่วๆอาศัย อาศัยน้ำจิ้มอร่อยพออ่ะ
อืม
นี่ผมจะบอกก่อนนะแท่น teaser นี้ผมทำมา หลายวันอยู่นะ นี่เดี๋ยวดูการ teaser ของแก๊งเราไป จัด teaser ว้าวไป ไปกันย่าง
อัญเชิญชาละวันมาแล้วครับผม อ่าชาละวันกุมพีเลยครับผม
ชนะวันกุมพี่จระเข้แสนดีอยู่บนเตาถ่าน
ผ่าน
เฮ้ยไอ้เหี้ยร้อนเอาอย่างนี้เลยเหรอ
ลงธรรมดาไม่ได้ต้องลง
ไอ้ยลงลงคว่ำก่อนคว่ำก่อน
ลงธรรมดาได้เหรอ
คว่ำก่อนเลยแล้วข้างในอะ
เออคว่ำก่อนเอาท้องเอาท้องลงไปก่อน
คว่ำ
อุ้ย
อืมแตก
แสบกลัวแสบ
โอ้ย
แตกอีก
มือ
อุ้ย
มือกลัวแสบ
โอ้ยเสียงดังชาชา
แล้วหัว
ต่อเลย
นี่เลย
ต้องลดหลังหน่อยป่ะ
เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องใหญ่แล้วล้นหลัง
อ้าวเอียงเอียงหน่อยอ่ะ
แย่ ผมตา อบอบมันเป็นวิธีอบเราไม่มีเตาอบ
ดูด้วยดูด้วย
กินได้แค่ก่อน
เอาเลยครับกู
ไม่ต้องมีคนตกใจ มาครับ หลังจากรอกันมานานกี่ชั่วโมง
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งอ่ะอันนี้กี่โมงละ
ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็สามทุ่ม
สองชั่วโมง
ก็สองชั่วโมง อันนี้มันไม่ได้ไหม้นะเพื่อนๆ มันเป็นผงหมักที่เราหมักอ่ะ
กระเทียมกับพริก
เอ่อกระเทียมกับพริกเนี่ย
กระเทียมพริกพริกไทยมันไหม
เดี๋ยวเรามาแล่ดูดีกว่าว่าข้างในเนื้อจะขาวขนาดไหน เดี๋ยวให้
ไม่ไหม้หรือไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
ไม่ใช่เกียม
ไม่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 
เหรอ มาลองดูดิเป็นไงวะ
ไม่ไม่
ฝากไว้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยผมอยากกินส่วนนี้
ไหน
นะคุณกินส่วนนั้นไว้ก่อนแน่
มันมันแน่ยาก
โอ้ย
ดูครับมาดูมาดูมาดูเนื้อข้างในครับ
ขาวอ่ะ
ข่าวจั่ว ข่าวจั่วหน้าเจ๊ะ โอ้ย ไม่มีช้อนไม่มีอะไรกันเลยเนี่ย เอาส้อมจิ้มหน่อย เออจิ้มไหมมาลองดูยกมา เฮ
นี
อุ้ย
้ย่
เอาก่อนเลย
โอ้ร้อนตรงเนี้ย
นี่ดูของผมดีกว่า
หืมหอม
อ๋อเห็นไหม
หอม
หอมเลย
แต่พูดถึงนะคราวหน้าหมักเราหน้าเอาสลิงฉีดน้ำหมักเข้าไปในเนื้อหน่อยนะ
สลิงเลย
เราไม่ได้เราไม่ได้ฉีดน้ำหมักเข้าไปเลย
เดี๋ยวขอลองตรงนี้หน่อยเอามีไหม
เชฟใหญ่เลยอะสลิงฉีด
อ่าเดี๋ยวกินเปล่าๆก่อนเดี๋ยวเรามีน้ำจิ้ม นี่
อืม
อืม
โคตรนุ่มอ่ะ
อือหือ เหมือนจะไม่สุกแล้วเนี่ย
สุก
เอาอย่างนี้ว่ะอันนี้ยังกินไม่ได้เดี๋ยวรออีกหน่อยเพราะเราไม่กล้ากินเป็นเนื้อไอ้เข้
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนี่เป็นเหมือนกัน
งั้นมันจะชมพูชมพูหน่อย
เนื้อชมพูหน่อย
จริงไหมเนี่ย
อ้าวจริงก็กินอยู่แต่เคี้ยวกรอบกรอบกรอบเนี่ย
สีสวยขาวเพื่อนบอกว่าเนื้อเนื้อมันชมพูอยู่แล้ว อืม
อุ้ยอร่อย
อืม
อืม ได้อยู่
ได้เลยหวาน เนื้อหวานเลยหวาน
ขอจิ้มหน่อย
ผงหม่าล่าช่วยดับกลิ่นได้เยอะมากแล้วก็ โอเคเลยเนี่ยกินเล่นได้เลยเผ็ดหน่อยๆเผ็ดเค็มเค็มเค็มจากแล้วเนี่ย
อืม ร้อนนะ
อ๋อซอสหอยซอสหอย แล้วผมก็เอาน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้
ไม่มีน้ำจิ้ม
ไม่มีน้ำจิ้มเอาน้ำจิ้มสุกี้มาลองลอง
เฮ้ยอร่อย อร่อย
อืม
ผ่านเลย
ใช่ รสชาติน้ำจิ้มอย่างเดียวเลย
เฮ้ยมึงเนี่ยจิ้มเยอะเดี๋ย
อืมอร่อย โอ้ยยิ่งเดิมจิ้มเผ็ดก็ยิ่งเผ็ดไปใหญ่มาล่าเผ็ดอยู่แล้ว
ผ่านผ่านผ่าน
แซ่บปากอืมวิชัยลอง คุณกินปะเนี่ย <laughs> ยิ้ม เดี๋ยวนี่ดู โอเคครับวันนี้จบกันไปแล้วครับ อี พี ย่างจระเข้ด้วยผง หม่าล่าแล้วก็ น้องกัปตันมีอะไรจะฝากไหม
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้า
โอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย